สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้เนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในตอนล่าสุดของเอ็กเฮดในตอนนี้คนที่อยู่ฝ่ายลูฟี่แล้วก็เวกาพังเนี่ยหนึ่งในพวกเขาเนี่ยจะมีคนทรยศอยู่ที่นั่นหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าในตอนล่าสุด มันก็จะมีเรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นว่าฟอนเทียโดมเนี่ยมันคือสถานที่ที่มีการป้องกันแน่นหนาและมันนะฮะก็ปิดกั้นพวกลูจิให้ไม่สามารถขึ้นมาด้านบนได้ แต่ว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดจู่ๆฟอนเทียโดมเนี่ยก็ได้ออฟไลน์แล้วหลังจากนั้นพวกลูจิเนี่ยก็สามารถขึ้นไปด้านบนได้มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้นะฮะมันน่าสนใจขึ้นมานะว่าฝ่ายเวกาพังหนึ่งในพวกเขาที่อยู่ที่เอ็กเฮนั้นจะมีคนทรยศหรือไม่ เพราะว่าก็แน่นอนนะว่าฝ่ายหมวกฟางเนี่ยพวกเขาเนี่ยเพิ่งจะมาที่เกาะเอ็กเฮเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นมันก็แน่นอนนะว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็ไม่สามารถทำแบบนี้ได้อยู่แล้วนะฮะ ส่วนพวกลูจิเนี่ยก็จะไม่ใช่แน่นอนเพราะพวกเขาเนี่ยยังตกใจและก็สงสัยนะว่าเรื่องราวพวกนี้มันจะเป็นกับดักที่จะล่อให้พวกเขานั้นไปติดกับหรือไม่เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางแล้วก็ CP0 นั่นก็จะถูกตัดออกไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเหล่าคนที่น่าสงสัยในตอนนี้เนี่ยนั่นก็คือเหล่านักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยที่เรายังไม่แน่ใจนะว่าฝ่ายเวกาพังเนี่ยพวกเขานั้นจะมีความซื่อสัตย์ต่อเวกาพังมากมายแค่ไหน และก็อีกหนึ่งเรื่องราวนั่นคือในตอนล่าสุดที่จู่ๆเวกาพังนั้นก็ได้โทรหาใครบางคนซึ่งพวกเขาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นตัวละครปริศนาที่ในตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาแต่ว่าที่เรารู้แน่ๆเลยคือเวกาพังเขานั้นได้ขอความช่วยเหลือจากคนปริศนาพวกนั้นและดูเหมือนว่าคนพวกนั้นจะตอบตกลงแต่ว่าด้วยความที่ว่าในตอนล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นเหตุบังเอิญเกินไปหรือไม่ที่หลังจากเวกาพังได้มีการขอร้องให้คนปริศนาพวกนั้นช่วยเนี่ยหลังจากที่เวกาพังได้ติดต่อไปเสร็จหลังจากนั้นจู่ๆฟอนเทียโดมนั้นก็ได้ออฟไลน์ทันทีนะฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าคนปริศนาเหล่านั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นคนที่น่าสงสัยและมีโอกาสที่พวกเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนทรยศและก็เป็นคนที่ปิดการป้องกันของฟอนเทียโดมก็เป็นได้ เพราะว่าในตอนนี้การที่เนื้อเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยเป็นใครแล้วก็เลยยังไม่รู้นะว่าคนคนนั้นเขานั้นจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีกันแน่ เพราะว่าในตอนล่าสุดก็จะได้มีการพูดถึงนะว่าเอเคสเนี่ยคือสถานที่สุดท้ายที่คนคนนั้นจะสามารถหลบซ่อนจากรัฐบาลโลกมันก็เลยมีความเป็นไปได้นะว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นโจรสลัดหรือว่าคนคนนั้นอาจจะเคยก่อเรื่องใหญ่ต่อรัฐบาลโลกมาแล้วก็เป็นได้ แต่ว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดนั้นก็ไม่ได้มีแค่นั้นเพราะว่าอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสงสัยเนี่ยนั่นก็คือตัวของเวก้าพังเองนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าในตอนนี้เวก้าพังเนี่ยเขานั้นได้แยกตัวเองออกมาเป็น6คนรวมตัวจริงด้วยก็เป็น7คนซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีลักษณะนิสัยตามอารมณ์และความรู้สึกอะไรพวกนี้นะฮะและการที่เวก้าพังนั้นแยกแต่ละคนออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็เลยน่าคิดนะว่าเวก้าพังแต่ละคนมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่หนึ่งในเวก้าพังอาจจะกลายเป็นคนที่ทรยศและก็หักหลังก็เป็นได้เพราะว่าในตอนนี้เท่าที่เราเห็นเนี่ยคนที่สามารถสั่งการฟอนเทียโดมได้นั่นก็จะมีเพียงแค่เวก้าพังเพราะฉะนั้นหนึ่งในคนที่น่าสงสัยที่สุดเนี่ยนั่นก็คือหนึ่งในเวก้าพังนั่นเองนะฮะ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราจะมาดูกันว่าในตอนนี้เนี่ยเวก้าพังที่น่าสงสัยนี่จะมีใครบ้าง โดยที่คนแรกนั่นคือแอตลาสในตอนนี้เธอนั้นได้รับบาดเจ็บก็ได้รับการรักษานะฮะเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าแอตลาสเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นคนร้ายหรือว่าคนที่ปิดระบบอะไรแบบนั้น ส่วนยอร์กเนี่ยในตอนนั้นเธอนั้นก็กินอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรนะฮะ ส่วนทางด้านชากะเขานั้นก็ดูมีเหตุผลแล้วก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นส่วนทางด้านลิลิธนี่ยิ่งแล้วใหญ่เพราะว่าเวก้าพังลิลิธเธอนั้นจะบอกCP0เพื่อที่จะได้ต่อสู้แล้วก็แก้แค้นให้กับแบทลัสอย่างเดียวนะฮะ ส่วนหนึ่งคนนั่นคือพิทาโกรัสเขานั้นคือคนแรกที่รีบเข้าไปเปิดระบบแต่ว่าการที่เขานั้นเป็นคนแรกเนี่ยมันก็เลยน่าสนใจนะว่าคนที่ปิดระบบเนี่ยมันจะเป็นพิทาโกรัสเองหรือเปล่านะฮะ แต่ว่านอกจากนี้ในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็จะมีเอดิสันในความคิดที่เขานั้นกระโดดไปมาแล้วคิดสิ่งใหม่ๆอย่างเดียวแต่ว่ามันก็จะมีจุดสังเกตที่ว่าในตอนล่าสุดในช่วงที่ฟอนเทโดมนั้นถูกปิดเนี่ยเราก็จะไม่เห็นนะว่าเอดิสันนั้นอยู่ที่ไหนเลยนะฮะ มันก็เลยน่าสนใจนะเอดิสันในความคิดเนี่ยมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่เขาจะหักหลังเพราะว่าถ้าเกิดพูดกันตามตรงต่อให้เวกาพังเขานั้นจะแยกตัวตนออกมาแต่ว่าก็ไม่มีอะไรรับประกันนะว่าเวกาพังแต่ละตัวตนของเขาเนี่ยมันจะไม่มีใครที่ทรยศแล้วก็หักหลังเขา มันก็เลยน่าสนใจนะว่าในตอนล่าสุดการที่จู่ๆฟอนเทโดนั้นปิดตัวลงเนี่ยมันก็ไม่แน่นะว่าคนที่ทำเรื่องราวพวกนี้นะอาจจะเป็นหนึ่งในเวกาพังที่เขานะอาจจะทรยศและก็ทำเรื่องราวพวกนี้ก็เป็นได้ แต่ว่าเรื่องราวพวกนี้ก็จะเป็นเพียงแค่เรื่องราวที่มีโอกาสเกิดขึ้นเท่านั้นนะฮะเพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าเนื้อหาล่าสุดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีหลายปัจจัยมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลังจากนี้จะบอกนะว่าเวกาพังเนี่ยหนึ่งในพวกเขาเนี่ยเป็นคนทรยศหรือว่าจะบอกนะว่าคนปริศนาในตอนล่าสุดเนี่ยเป็นคนทรยศนั่นก็จะไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรขนาดนั้น หรือว่าจะบอกนะว่าล่าสุดเนี่ยเกซาโลนั้นเดินทางมาถึงแล้วก็ทำอะไรบางอย่างนั่นก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวสุดท้ายที่มันน่าสนใจนั่นคือในเนื้อหาในตอนล่าสุดก็ตอนก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าหนึ่งในสมาชิกทั้ง5ที่เคยทำงานกับเวกาพังเนี่ยมันได้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีท่าทางกับสตูซี่ผมก็เลยเกิดข้อสงสัยขึ้นมานะว่าผู้หญิงคนนั้นที่เธอนั้นเคยอยู่กับเวกาพังมาก่อนเนี่ยมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่เธอคนนั้นอาจจะเป็นสตูซี่หรือว่าเธอเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับสตูซี่มันก็เลยทำให้เนื้อหาในตอนล่าสุดคนที่ปิดฟอนเทียโดมแล้วก็เป็นคนทรยศเนี่ยมันก็อาจจะเป็นผู้หญิงคนนั้นที่เคยอยู่กับเวกาพังก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ